เอาถ้าเราจะท้องรันเรา
จะมอง ซื้อไม้เขาในเด้อแม่
ไม่ได้แท้เป็นรอยเขาซื้อไม้ไข่
แม่
ซื้อไม้หูให้สามหมื่นกว่า
แม่ซื้อไม้ให้พ่อในเด้อ
เออได้ยินแล้วล่ะ
อ่า
ได้ยินเบิดแล้ว
ไม่ต้องจะด้วยโรงพยาบาลมันอาจจะบวมบวมเพราะว่าเราได้นอนเต็ม
การเงินมีปัญหา ลืม ใส่ใส่ชุดนักศึกษาไปหาใครได้บ้าง
ไปหมายถึงว่ากินน้ำแบบเหมือนแพ็คเลยเขาเขาจะโทรมาตอนเช้าหมอจะโทรมาตอนเช้าบอกว่า ต้องเขาจะถามว่าเรากินน้ำหมดกี่ขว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 ดเลยแล้วเขาก็บอกว่ากินน้ำอีกนะคะกินน้ำอีกกินน้ำอีกนะมันต้องแบบคือเราต้องมียอดให้เขาอ่ะเอาเอาเอาคือหยอดขวดอ่ะหยอดขวดให้เขาอ่ะ
ความลับบ่ดี
แต่ว่า
เอาจบแล้วตัวนี้มีตลกปะ
บอสโจ๊กแบบเท่ๆเลยนะ
แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่า เราเราหลับอะไรเงี้ยเราก็บอกเขาได้ว่าอ๋อไม่ได้ ไม่ได้กินน้ำ
เจ้าจึงยี่หลีเอ่ยมือนี่จึงยี่หลี
ใจอยู่บ่
รองเท้ามันหักไปบอก
บอกนิ้วโป้งคือ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าให้พี่ปีสอง
เดี๋ยวมันจะใส่
เออหัวแดน
ไปเนี่ยก็ได้รถแล้วแต่นอนหลับหลับ
รอบรอบต่อไป
แล้วก็ไปรับรับรับ
มันต้องมันต้องวางไว้
อยู่แต่มี
อยากเขารู้อยู่อย่ามาสอนแก่ไว้นะ
ไม่ไม่ไม่ของพี่มันคนละรุ่น
อันนี้รุ่นยังสั่น
อันนี้มัน อี ดับเบิลยู ห้าร้อยแพงกว่า
ตัวใหม่สาม
อันที่เธอไล่สดอะบอก
สามหมื่นแปด
เอามันก็ดีอยู่ได้แบบบอลมันไปจับดูเนี่ยบอกนั่นน่ะไม่ก็เป็นเงียบ
นอเจ้าก็ยัดเขาเลิกๆก็นั่นนี้มันเห็นสายเห็นมันหาเกียรติจะมาหันหลัง
ยัดเนี่ยเออ
เออเออไปเลิกๆมันหนาเกียรติย้ำนั่นนี่จับสายลงไปมันหนาเกียรติจับสายลงไปยังมันหนาเกียรติ
ย้ำออกมาให้เพื่อนญาติ
เราจะมีใครเป็นขั้นไหมหรือว่าเราขึ้นเพลงต่อเลยแล้วก็
ขึ้นเลยจ้า
มันมันเดิมแบบ
โอเค
ห้าทุ่มแล้ว
เอาแอนขึ้นเลยเพลง I just want เลยก็เล่นต่อเป็นละครเลยเนาะ
ได้
เออเออ
อันนี้คือบิวไว้อยู่
อ๋อ
ไว้ค่ะค่ะแม่
ปะ ไปเรียนกันเถอะ
เอาถ้าเราจะท้องรันเรา
จะมอง ซื้อไม้เขาในเด้อแม่
ไม่ได้แท้เป็นรอยเขาซื้อไม้ไข่
แม่
ซื้อไม้หูให้สามหมื่นกว่า
แม่ซื้อไม้ให้พ่อในเด้อ
เออได้ยินแล้วล่ะ
อ่า
ได้ยินเบิดแล้ว
พ่อเสียงแหบ
นะแม่นะ
รักแม่นะ
นะแม่นะ ขอมาอีกหนึ่งตัวนะแม่
ฮัลโหล
สัญญาพอดีบอก
พอดีพอดี
สุดท้ายแล้วค่ะ standby ค่ะ